เรียกว่ามาทักทายให้แฟนคลับอบอุ่นหัวใจ และสนุกสนานกันยามดึกเลยทีเดียวค่ะสำหรับหนุ่มแน็กชาลีที่มารอบนี้ก็ต้องบอกว่าอารมณ์ดีเป็นพิเศษค่ะ
โดยชาลีก็ได้มาร้องเพลงเต้นพูดคุยเล่นกับแฟนคลับ พร้อมบอกว่าในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ก็จะมีไลฟ์ขายของค่ะ โดยจะต้องมีการทำอาหารอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังตอบคำถาม FC ที่แซวกันว่าทำไมช่วงนี้คอดำ ซึ่งชาลีก็บอกว่าอยู่แต่คูบอนไม่ได้ไปไหนเลยจริงๆค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ แน็กชาลียังได้เผยถึงโปรเจกต์พิเศษที่ตั้งใจเตรียมไว้ต้อนรับ3สาว อย่างฮาจอง จินนี่ และน้องชาเย็น ที่เตรียมตัวจะเดินทางมาถึงประเทศไทย โดยแน็กก็ได้บอกว่าได้เตรียมบ้านผีสิงติดแอร์ที่คูบอนไว้ต้อนรับโดยเฉพาะ
Wait a minute. Wait a second.
ทำให้เธอรักฉันเธอน่ารักอย่างนี้เลยใครจะทนไหวเพียงแต่ส่งยิ้มจะละลายก็เธอน่ารักอย่างนี้เลยไม่ต้องสงสัยว่าทำไมใครถึงตกหลุมรักเธอเธอน่ารักอย่างนี้เลยว่าทำไมฉันถึงยกให้เธอไปทั้งหัวใจ ยก ยกอะไรมาเปรียบเทียบดูความรักของเราเป็นไปไม่ได้หรอกฉันคนธรรมดาฉันฝันไม่มีเงินตราลงทุกอย่างแหวนเพชรแหวนทองให้เธอฟงคืนนี้มีคำถามมันละมาคิดถึงเธอมันทรมานเธอรู้ไหม เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันดีไหมให้ฉันไปวิ่งเล่นข้างในหัวใจ
เลสนุกไหม <laughs> ไม่ได้ไปครับเชียงใหม่ก็ไม่ได้ไป ผมเนี่ยคอดำก็เพราะว่ารอบๆนี้มันร้อนนะครับพอมันร้อนเนี่ยเราออกไปขี่เรืออะไรให้ลากเด็กๆเนี่ยก็มันก็โดนแดดนะครับผิวก็ไหม้เป็นเรื่องปกตินะครับผม <laughs> พรุ่งนี้ผมจะมีไลฟ์ตอนประมาณ ตอน 2 ทุ่ม ไลฟ์ขายของนะครับแล้วก็ทำอาหารเล่นไปด้วย น่าจะสนุกดีนะครับก็ ไลฟ์ขายซอสอะไรนั่นแหละ มันอร่อยจริงนะครับเลยก็เลยรู้สึกว่าไม่รู้จะปฏิเสธทำไมก็เอา มาทำกินเล่นกัน สโลแกนเดิมนะครับใครซื้อก็ซื้อใครไม่ซื้อก็นั่งดูเฉยๆดูเป็นกำลังใจกันก็สุขใจแล้ว <laughs> ดับฝัน กี่เมนู ทำอาหารไม่เป็นนะแต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะลองทำ มันไวจริงๆนะพอแป๊บๆก็ จะเช้าอีกแล้ว ปรับเวลานอนกัน ช่วงประมาณ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ทุกคนได้นอนเร็วกันมากขึ้นและหลายคนก็นอนเร็วขึ้นมากๆน้องๆเพื่อนๆหลายคนก็หลับเร็วกัน บางคนก็ติดนิสัยนอนไม่หลับแล้วก็ปกติเวลานี้ยังไปห้องนู้นห้องนี้ก็เลยรู้บางคนก็กลายเป็นนอนไม่หลับมากขึ้นเพราะเฮ้ยก็ถ่ายดูข้อดีก็คือเราก็จะได้เจอ host ใหม่ๆมากขึ้นที่เขาลงมาทำงานด้านนี้กันนะก็สนุกดี ชุดจีนมาทันไหม <laughs> ไม่ทันนะครับคือ ดันไลฟ์ข้างนอกด้วยพอไลฟ์ข้างนอกเนี่ยก็น่าจะร้อนมากๆพรุ่งนี้ก็เลยคงจะใส่แบบไม่ได้ตัวแบบ หนาๆมากมายอะไร กลายเป็นหลายคนก็นอนไม่หลับไปอีก ผมยาวเร็วมากเลยอาทิตย์นี้เหมือนเพิ่งตัดไปปุ๊บมันเริ่มยาว ยาวขึ้นละ น้ำหนักก็สวิงด้วย กิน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  ลดลดเพิ่มเพิ่ม แต่ก็ดีละ แต่แป๋วทำอะไรไม่หลับไม่นอนนี่มันเป็นเวลา6 โมงเช้าแล้วนะของที่นู่นอ่ะ อยากแต่งลิเกนะเดี๋ยวไว้วันไหนแต่งลิเกเล่นกันอีก อยากเห็นลูกพี่หมี วันไหน เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยววันไหนเขาขับรถมาเขาพี่เขาน่ารักมากนะเขาจะขับรถในทุกๆวันแล้วก็แบก น้องของ แบกลูกของพี่หมีมา8 ตัวก็มาให้อุ้มเล่นตัวใหญ่มาก มีใครเพิ่งตื่นบ้างไหมเนี่ย
ตกลงจะรักฉันหรือยัง หรือยังจ๊ะหรือยังจ๊ะ ตกลงจะรักฉันหรือยัง หรือยังจ๊ะหรือยังจ๊ะ เธอจะรักฉันไปนานเท่าไร แต่ฉันไม่ขอให้เธอสัญญาเพราะทุกๆครั้งที่อยู่ข้างฉันมันก็สุขเกินจะพูดไปแค่อยากจะขอ ร้องขอให้เธอลองมองมาทางนี้มองฉันคนนี้ที่รออยู่
น่ารักแบบนี้รับ mini heart ไปนะจ๊ะ เพียบเพียบ
โจ๊กเกอร์
ฉันต้องนอนที่บ้านผีสิง หรือเปล่าคะ เธอนอนบ้านผีสิงคนเดียว หรือว่าพี่ฮาจองกับพี่จินนี่ก็นอนด้วยกันคะ บ้านผีสิงคืออะไรคะ เป็นบ้านที่มีผีออกมาจริงมาจริงหรอครับ
จริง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  ghost ghost house จริงจริง Only.
เปิดไงวะ
응
อ้าวไม่เห็นอะไรเลย
응
เปิดก็ไม่ได้ ไม่เห็นอะไรเลย บัตรนี่ ติดแล้ว เย็นสบาย
สบาย
เนี่ย เย็นสบาย
어
New Aircon
โอ้โหเก่งเก่ง
พูดเลย
Good.
นี่ good good I heard people talk about this house have
어 in 음
some die before but long time die don't worry สบายสบาย
Long time die?
Yeah, long time. Oh, long time.
Die?
Yeah, die in house สบายใจ
아, 찡?
จริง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 
아,
น่ากลัว
Can you show me inside?
โอ้ inside มันจะเห็นยังไงวะเนี่ย <laughs> น่ากลัวตั้งแต่บันไดก็จะเข้ายังไง Don't worry because เฮ้ย
Why don't worry?
เนี่ย เย็นสบาย
어,
อ่า
Air conditioner.
Yeah
음,
สบายสบายเลยSleep with God.
Sleep with ghost 하정 can.
Can you and ชายเย็น and จินนี่
음,
สบายสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบไม่ต้องห่วง
음.
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ